สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่น เสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ มีแค่0 บาทพอนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับของ ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 777 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5 จิก ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 3 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่500 MB นะครับ ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่สปีดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ทันก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ก็ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารมากมายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ